สวัสดีครับ พบกับเรา Tech เต๊าะๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง 7-Zip เจอช่องโหว่ระดับร้ายแรง อัปเดตด่วนเป็นเวอร์ชัน25 ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องบอกกันว่าใครที่ยังใช้ไฟล์ 7-Zip นะครับ หรือว่าอาจจะมีไฟล์ 7-Zip ประเภทเก่าๆ หมายถึงว่าเคยโหลดมาไว้ในเครื่องนะครับ หรือแม้แต่เรามีการโหลด 7-Zip ในรูปแบบพกพาหรือว่า Portable เนี่ย แล้วไม่เคยอัปเดตเวอร์ชันของมันเลยนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับที่จะต้องขยับมาอัปเดตเวอร์ชันให้เป็นปัจจุบันอย่างไวนะฮะ เพราะว่าล่าสุดมีการเปิดเผยช่องโหว่ร้ายแรงระดับ High Velocity นะครับ ว่า 7-Zip เนี่ย มีช่องโหว่นะครับที่แฮกเกอร์เนี่ยสามารถเจาะเข้าไปได้เพียงแค่เราเนี่ยกดดับเบิลคลิกไฟล์ผิดจังหวะเพียงเท่านั้นเองนะครับ ช่องโหว่ที่ร้ายแรงที่ว่าเนี่ยถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2025 นะครับ โดยทีม Zero Day Initiative นะครับ หรือว่า CDI ของ Trend Micro นะครับ ซึ่งไฟล์พวกนี้เนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยมันมีชื่อว่า CVE 202511001 นะครับ แล้วก็ CVE 202511002 นะครับ ทั้งคู่เนี่ยเกิดจากวิธีที่ 7-Zip จัดการกับไฟล์ลิงก์นะครับ ภายใน zip ที่ผิดพลาด พูดง่ายคือเจ้า zip เนี่ยที่ถูกสร้างมาแบบจงใจ สามารถหลอกให้ 7-Zip ไปเขียนไฟล์ทับที่ไฟล์อื่นในเครื่องนะครับ เช่นไฟล์ระบบหรือโฟลเดอร์ที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่ควรจะแตกไฟล์นะครับ แบบว่าเราแตกไฟล์ออกมาแล้วเนี่ยมันดันทะลุโฟลเดอร์ไปอยู่โฟลเดอร์อื่นอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าแฮกเกอร์จัดชุดให้ดีๆเนี่ยสามารถยิงโค้ดแล้วก็รันสิ่งที่เขาต้องการภายใต้สิทธิผู้ใช้งานได้ทันทีเลยนะฮะ ก็ลองจินตนาการดูสมมุติเราแบบ เข้า community เนาะอยากจะหาสูตร ทำหมูกรอบนะฮะ แล้วก็ไปโหลดสูตรหมูกรอบจากไลน์กรุ๊ปนะครับไลน์กรุ๊ปทำอาหาร หรืออาจจะเป็น community ทำอาหารอื่นๆ โดยที่เราเนี่ยอาจจะตรวจสอบไม่ดี และที่สำคัญเราไม่ได้อัปเดต 7-Zip เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาแบบรุนแรงได้นะครับ ก็ช่องโหว่จริงๆนี้จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่น่ากลัวอะไรนะครับ เพราะว่า ผู้พัฒนา 7-Zip เนี่ยเขาได้ ออก patch มาอุดรูรั่วตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมปี 2025 แล้วนะครับ ในเวอร์ชัน 25.00 นะ แล้วก็ต่อมาด้วยเวอร์ชัน 25.01 ในเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ว่า 7-Zip ไม่มีการอัปเดตอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ คือเราจะรู้กันว่าเราใช้ 7-Zip เวอร์ชันอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่อัปเดตมันจะอยู่แบบนั้นนะครับ มันจะไม่มีการอัปเดตอัตโนมัติ เรียกว่าเราต้อง manual มือแบบล้วนๆเลยนะครับ ส่วนผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยไม่รู้ว่ามันมี patch อัปเดตนะครับ อันนี้แหละ ที่ เรามองว่าเป็นปัญหานะฮะ ดังนั้นสิ่งที่ เราควรที่จะต้องทำเนี่ยก็คือ ควรที่จะอัปเดต patch นะครับ เพราะว่า CDI เนี่ยระบุว่าช่องโหว่ทั้ง2ตัวเนี่ยมันอาศัยเรื่องของการ user interaction นะครับ ก็คือกรณีที่ user เนี่ย จะโดน malware ตัวนี้จริงๆ หรือว่าโดนแฮกเกอร์เล่นงานจริงๆเนี่ยคือเหยื่อเนี่ยจะต้องทำการ double click ไฟล์นะครับ หรือว่าต้องเปิดไฟล์ ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมของเราอยู่แล้วเนาะ เวลาที่เราได้ไฟล์ zip มาเราก็เฮ้ยต้องรีบแตกไฟล์ กดแตกไฟล์หรือกด double click เปิดไฟล์นะครับ การกระทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ malware เนี่ยมันเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็ ทำให้ malware เนี่ยเข้าสู่ระบบเราได้นะ อันนี้อันตรายมาก ที่สำคัญนะ ต้องบอกก่อนว่าผู้ใช้แนวองค์กรเนี่ยก็ อาจจะโดน malware เนี่ย มัน ขยายตัวนะครับ จากการที่มี user สักคนหนึ่งที่อยู่ในออฟฟิศนะครับ อาจจะไปโหลดสูตรหมูกรอบอย่างที่ผมว่านะครับ แล้วก็ เอามาเก็บในเครื่องออฟฟิศนั่นแหละ เพื่อแบบว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราส่ง ไฟล์ไปเก็บไว้ในอุปกรณ์ส่วนตัวแล้วก็เอากลับบ้านไปนะครับ บางทีเนี่ยมันเข้ามาผ่านส่วนนั้นก็ทำให้เครื่องในองค์กรของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ หรือว่าเครื่องส่วนตัวของเราเนี่ยมีปัญหาได้เช่นกันนะครับ แล้วเราควรแก้ยังไงนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่เราควรต้องแก้นะ เพราะผู้พัฒนา 7-Zip แจ้งมาแล้วก็คือต้องอัปเดต patch ทันทีครับ ให้เป็นเวอร์ชัน 25.01 นะครับ หรือว่าใหม่กว่านะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ใครที่ยังมี 7-Zip อยู่ในเครื่อง อย่าลืมไปอัปเดตนะครับ 2 ถ้าหากว่าจะมีการอัปเดตหรืออยากจะติดตั้งเนี่ย ควรที่จะ โหลดจากเว็บไซต์หลักของ 7-Zip เท่านั้นนะครับ เว็บไซต์หลักก็คือ www.7zip.org นะครับ 7-Zip เนี่ยมีขีดกลางด้วยนะ ก็ เข้าให้ถูกๆกันนะครับ ไปโหลดของแท้นะครับ จะได้ไม่โดนมาแวร์นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ก็เวลาที่มีการอัปเดตเนี่ย เราไม่ควรที่จะล้างค่าคำสั่งเก่าๆนะครับ ก็ควรที่จะเก็บค่า setting เก่าเอาไว้นะครับ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนค่าอะไรมันนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ หลีกเลี่ยงการแตกไฟล์ zip จากแหล่งที่ไม่รู้จักนะครับ โดยเฉพาะจากอีเมล จากไลน์กลุ่ม หรือว่าจากเว็บไซต์ฟรีทั้งหลายนะ คือหลายคนเนี่ย เห็น ของฟรีนะครับ แล้วก็ เห็นว่าเอ้ย community นี้มีการโยนไฟล์กันมาโยนกันมานะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะ ถ้ามองเป็น ด้านความปลอดภัยจริงๆเราอาจจะเชื่อถือไฟล์เหล่านั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฟล์เหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะมีการส่งลิงก์ต่อไปอีกลิงก์หนึ่งเว็บไซต์หนึ่งซึ่งถ้าหากไปดาวน์โหลดมาอาจจะมีปัญหาได้ มันไม่ได้มาจาก ตัวบุคคลเหล่านั้นจริงๆ ถ้าหากว่าเราเชื่อถือบุคคลเหล่านั้นได้เนี่ย แล้วเขาส่งมาให้เรานะครับ โดยที่ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเนี่ย อันนี้สามารถโหลดได้นะครับ ก็ต้องเช็คแหล่งที่มากันดีๆนะครับ 5 นะครับ อย่าลืมใส่ 7-Zip ในระบบ Patch Management นะครับ เพราะมันไม่ใช่ซอฟต์แวร์ ติดตั้ง แบบว่าคือต้องบอกว่า Patch Management เนี่ย เรามีเพื่อที่จะ ทำการอัปเดต patch ให้เป็นปัจจุบันนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์อย่าง 7-Zip เนี่ย มันไม่ใช่ระบบอัตโนมัติที่มันจะอัปเดตเองนะครับ อย่างเช่น สมมติเรามี Windows อย่างเงี้ยใช่ไหมครับพูดถึงระบบปฏิบัติการเนาะเรามี Windows เขาก็จะมีการประกาศว่าอัปเดต patch เองนะครับ แต่ 7-Zip เนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเขา ไม่ได้มีการแจ้งนะครับว่า ตอนเนี้ยเขาจะอัปเดต patch อัตโนมัติแล้วนะ อาจจะมีการแจ้งบนเว็บไซต์นะครับ หรือว่าอาจจะมีการแจ้งบนตัวซอฟต์แวร์ของเขาถ้าหากมันออนไลน์นะ ดังนั้นก็ควรที่จะต้องสังเกตอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ผู้ใช้ ที่อาจจะมีองค์กรขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่เนี่ยที่มีคอมพิวเตอร์หลายร้อยเครื่อง การจะไล่อัปเดต 7-Zip เนี่ยทีละเครื่องก็อาจจะใช้เวลาใช่ไหมครับ แล้วก็บางเครื่องเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีซอฟต์แวร์อะไรที่อาจจะต้องควรอัปเดตอีกด้วยบ้างนะครับ ดังนั้นการที่เราจะมี Patch Management ดีๆ สักอันหนึ่งมาใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ใครสนใจ Patch Management Optimus มี Solution นะครับเผื่อว่าตามหา Patch Management เพื่อจะได้ลดงานพี่ๆ IT ทุกท่านนะครับ ขายของประมาณนี้ <laughs> โอเค สรุปนะครับ Tech เต๊าะๆ EP นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า 7-Zip เนี่ย เอาจริงๆ มันก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ สะดวกสบายนะครับ เพิ่ม ความสามารถในการจัดการไฟล์ได้ดีนะฮะ ก็ลดภาระเรื่องของไฟล์นะครับทำให้ไฟล์มันเบานะครับ แล้วก็ ไฟล์ต่างๆเนี่ยจริงๆ เราก็ใช้มาอย่างปลอดภัยนะครับ มันก็มีข่าวในช่วงนี้นะครับที่ แฮกเกอร์เนี่ยก็หาแง่มุมนะครับในการโจมตีหาช่องโหว่จากซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนระวังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้ว่าควรอัปเดต patch นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่อัปเดตเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเรามีตู้เซฟ แต่ว่าไม่มีฝาเซฟนะครับ ดังนั้นนะครับ อย่าให้ไฟล์ zip ของคุณกลายเป็นประตูนะครับ ที่จะทำแฮกเกอร์เนี่ยบุกเข้ามาในองค์กรของเราเนาะในเครื่องของเรานะครับ อัปเดตวันนี้ดีต่อใจครับ อย่าลืมอัปเดต patch กันนะครับ ก็ Optimus นะครับ มี Solution มากมายนะครับ เมื่อกี้เพิ่ง tie-in ตัว Patch Management นะฮะ Patch Management เราก็มีนะครับ แล้วก็มี Endpoint Security นะครับ มี Network Infrastructure และ IoT นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับ Solution นะครับ ปรึกษาเกี่ยวกับด้าน IT หรือว่าด้าน Network นะครับ ก็สามารถติดต่อพวกเรา Optimus ได้ทุกช่องทาง หรือว่าจะสแกน QR Code ตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ยังไงสแกนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้กันนะครับ เดี๋ยวนี้ลากันไปก่อน พบกันวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ